การเล่นกีฬาการเป็นแชมป์การประสบความสำเร็จคือการทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจนเป็นอัตโนมัตินะครับ ซึ่งวันนี้เองนะครับมีคำถามหลายเรียกว่าหลายคนนะครับถามผมมาว่าอาจารย์ครับแล้วไอ้ที่อาจารย์เรียกว่าชนเพดานการเรียนรู้เนี่ยมันคืออะไรนะครับแล้วต้องทำอย่างไรบ้างในเมื่อถึงช่วงนั้นในส่วนของ 3 ส่วนนักกีฬาโค้ชผู้ปกครองต้องทำอย่างไรบ้างนะครับซึ่งวันนี้ครับเรื่องของการชนเพดานการเรียนรู้เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่นักกีฬาเนี่ยต้องเจอต้องเผชิญครับนักกีฬาทุกคนต้องเผชิญครับไม่มีใครที่จะหลุดพ้นจากวัฏจักรนี้ได้วัฏจักรที่เรียกว่าเพดานการเรียนรู้เพราะ การชนเพดานการเรียนรู้นั่นคือช่วงที่ สถิติไม่ดีขึ้น นะครับความสามารถไม่พัฒนาขึ้นทั้งที่ช่วงแรกพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วแต่ในช่วงหนึ่งเนี่ย นะครับพอฝึกไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าสิ่งต่างเหล่านี้กลับไม่พัฒนาเท่าที่ตัวเองต้องการนะครับซึ่งมันเป็นประเด็นหลักสำคัญเพราะตรงนี้เองครับมันเป็นชนเพดานการรู้เพราะเรื่องที่1คือเรื่องของร่างกายอาจจะยังแข็งแรงไม่พอที่จะรับทักษะนั้นอันที่2การเชื่อมโยงระหว่างทักษะนั้นยังไม่เป็นอัตโนมัตินะครับเพราะนั้น2ประเด็นครับและประเด็นที่3เนี่ยจริงๆจิตใจอาจจะไม่พร้อมด้วยครับแล้วก็แค่ทำไปโดยที่ไม่รักมันจริงนะครับดังนั้นตรงนี้เองครับเมื่อนักกีฬาเผชิญตรงนี้แล้วเนี่ยนักกีฬาเหล่านี้มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นและตกลงได้นะครับเพราะว่าถ้านักกีฬาในช่วงนั้นไม่อดทนไม่มุ่งมั่นไม่ทุ่มเทแล้วเนี่ยนะครับไม่มีจิตใจไม่มีความมั่นคงในจิตใจหรือความแข็งจิตใจแล้วเนี่ยนักกีฬาก็อาจจะล้มเลิกความพยายามแล้วก็ drop ลงได้นะครับซึ่งตรงนี้เองครับในส่วนของ การที่เป็นนักกีฬาเผชิญนี้อยากให้นักกีฬาเข้าใจครับไม่มีนักกีฬาคนใดที่ไม่เคยเจอเพดานการเรียนรู้ แต่สิ่งที่เขาผ่านมาได้เขาใช้จิตใจที่เข้มแข็งความมุ่งมั่นอดทนที่เพียงพอและมีเป้าหมายที่อยากยิ่งใหญ่ครับทำให้เขาผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้นะครับและตัวต่อไปคือการที่เรียกว่าทักษะยังไม่พร้อมที่จะรับดังนั้นสิ่งที่เจอตรงนี้ครับเวลาเจอเนี่ยนักกีฬาจะต้องกลับมา back to the basic ครับทำทักษะเดิมๆซ้ำๆซ้ำๆครับจนกระทั่งร่างกายมันสมองมันจำได้ร่างกายออกไปเองโดยอัตโนมัติ นะครับแล้วก็ร่างกายแข็งแรงเพียงพอนั่นนะครับจะทำให้ พุ่งขึ้นไปได้แต่ตรงนี้ครับระยะเวลาความยาวนานเนี่ยตอบไม่ได้ครับว่ามันจะสั้นหรือมันจะยาวขึ้นอยู่กับแต่ละคนในการฝึกซ้อมและมุ่งมั่นกับมัน นะครับตรงนี้ในส่วนของการที่เป็นโค้ชกับผู้ปกครองถ้าเจอนักกีฬากลุ่มนี้ครับ อย่าเพิ่ง pressure เขาให้ขึ้นนะครับจริงๆแล้วถ้านักกีฬาพร้อมจะขึ้นเองครับสิ่งที่สำคัญของโค้ชกับผู้ปกครองคือช่วงนั้นครับ support ครับให้กำลังใจครับเพื่อกระตุ้นระบบแรงจูงใจครับเพื่อให้เขายังคงมุ่งมั่นกับเป้าหมายอยู่นั่นแหละครับจะทำให้นักกีฬาสามารถที่จะไปต่อในเส้นทางได้นะครับแล้วนักกีฬาก็จะเผชิญแบบนี้ครับไปเรื่อยๆครับ เผชิญ เพดานการรู้เนี่ยไปเรื่อยๆดังนั้นก็เมื่อไปเจอปุ๊บก็ต้องทำเหมือนเดิมอีกครับนะครับเพราะนั้น การเล่นกีฬาการเป็นแชมป์การประสบความสำเร็จคือการทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจนเป็นอัตโนมัตินะครับนั่นเองครับจึงเป็น skill ที่ติดตัวนะครับเพราะตรงนี้เองฝากทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กับหนูสปอร์ตไซโคเลยครับแล้วก็ติดตามกันใน คลิปต่อๆไปนะครับผมสวัสดีครับ